ครับผมครับอ่าสวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่าวันนี้อ่ากับผม โค้ชเหลิมนะครับอ่าหลายๆคนก็คงจะจำกันได้นะครับ อ่าโค้ชเหลิมหรืออาเหลงนะครับ อ่าวันนี้อ่าผม พาเพื่อนๆนะครับอ่าบน เฟซบุ๊ก นะครับ อ่าขอโทษนะครับพอดีเมื่อตะกี้ ผ่านตลาดมานะครับก็แวะทานขนมแล้วก็ติดคอเล็กน้อยขอเอาแมสออกก่อนนะครับ ครับวันนี้นะครับผม พามาเที่ยวนะครับเยี่ยมชมนะครับสวน แม่หงพ่อกลิ้งนะครับอันนี้นะครับแม่หงนะครับก็คือนะครับเป็นคุณยายของผมเองนะครับแม่หงพ่อกลิ้งนะครับ อ่าแล้วก็นะครับเป็นอ่าพ่อกลิ้งก็คือคุณตานะครับนี่คือบริเวณสวน แม่หงพ่อกลิ้งนะครับวันนี้นะครับก็มา พาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมนะครับแล้วก็มาดูนะครับนี่นี่คือคุณลุงนะครับอ่าคุณลุงหลวงลุงท่านบวชเป็นพระนะครับ
อย่าเพิ่งไม่ต้องเอ้ยอย่าเพิ่งบอกก่อน
อ่า สวนแปลงนี้นะครับอ่าสวนแม่หงพ่อกลิ้งนะครับ
เคยถาม
อ่าแล้วก็นะครับอ่า วันนี้นะครับก็ที่สวนนะครับก็อ่าพาคนงานมาตกแต่งนะครับ อ่าทุเรียนทุเรียนพันธุ์ได้นะลุงหลวงอันนี้
ลูกหลับเล่
อ่าเป็นทุเรียนหลงลับแลนะครับเดี๋ยวจะให้ดู
ลิ้นลับเล่
ฮะ
ก้านยาวทรงงวด
โอ้มีมีทั้งพันก้านยาวทรงงวดนะครับแล้วก็หลงลับแลนะครับนี่นี่ที่สวน นะครับนี่ นะครับอุตรดิตถ์นะครับ <laughs> เอามาจากอุตรดิตถ์นะครับมี มีผลไม้นะครับเยอะมากนะครับมีทุเรียนแล้วก็มี อ่านี่นี่เห็นไหมครับอันนี้เป็น อ่าเป็นสละนะครับ อ่าเอาไว้พักผ่อนนะครับที่นี่ที่นี่เอาไว้พักผ่อนหย่อนใจนะครับไม่ได้ไม่ได้อะไรนะครับแต่ที่หวังนะครับอาจจะทำเป็นธุรกิจก็เดี๋ยวค่อยพาไปชมนะครับคืออินทผลัมนะครับ นี่นี่มะนาวก็เป็นพันธุ์ที่ออกอ่าผลทั้งปีเลยนะครับก็นะครับผมอ่า อ่าก็ชอบเก็บผลไม้นะครับอ่าที่แปลกๆมานะครับอันนี้ก็ อ่าเป็นสละ โอ้ยดอกมันหอมนะครับอืมมันมัน มันก็มีดอกตลอดนะครับและเราก็ต้องผสมเกสรมีทั้งตัวผู้ตัวเมียเมื่อก่อนนะครับทั้งแปลงเลยนะครับทั้งแปลงเลยนะครับอ่านี่นี่ผมจะให้ดูนะครับนี่เป็นอะโวคาโดนะครับน่ะนะ อ่าอะโวคาโดนะครับ ผสมผสานกันตรงนี้เอาไว้พักผ่อนหย่อนใจนิดๆหน่อยๆนะครับ อ่าเนี่ยมะนาวนี้มะนาวนี้ก็มาจากภาคกลางนะครับเนี่ย อ่ามะนาวนี้เอามาจากภาคกลาง ที่สำคัญนะครับมันจะเป็นดอกอ่า ทั้งปีเลยนะครับ อ่าแต่ต้นนี้นะครับอ่าเรา ปลิดมันทิ้งนะครับ อ่าไม่ให้เห็นแม้กระทั่งดอกนะครับอ่าเพราะว่ามันยัง อ่ามันยังเป็นเด็กน้อยอยู่นะครับ ครับก็นะครับพอดีผมชอบอ่าในในเรื่องสวน ในเรื่องสวนไร่นาเพราะที่บ้านก็ทำสวนอยู่แล้วนะครับครับนะครับขอสวัสดีนะครับอ่า คุณ อ่าคุณอะไรนะ ที เอช อาร์ เอ อ่า คุณธนง อ่าถ้าผมอ่านผิดต้องขอโทษด้วยนะครับขอบคุณมากครับที่มารับชมนะครับมาตรฐานจริงบ่าวอ๋อ น้องพนมหรือเปล่า <laughs> รองเมืองใช่ครับน้องพนมนะครับสวัสดีน้องพนมนึกว่าใครนะครับครับอืมก็นะครับ วันนี้นะครับมา มาเที่ยวนะครับพอดีวันนี้นะครับอ่ามี คุณลุงนะครับพี่จากคุณแม่นะครับท่านก็มาพักนะครับท่านเป็นพระนะครับท่าน บวชมาตั้งแต่ผมยังไม่เกิด <laughs> นะครับเป็นพี่ของคุณแม่นะครับแล้วก็ สวนแปลงนี้นะครับ ก็ใช้ชื่อคุณยายนะครับ ก็เป็นของที่บ้านนะครับอของ ในเครือญาติลูกหลานของแม่เท่าหงพ่อเท่ากลิ้งนะครับศรีนำนะครับพ่อเท่ากลิ้งก็นะครับ ท่านก็เป็นมีเชื้อสายชาวจีนนะครับที่ผมได้ตั้ง เฟซบุ๊ก ว่าอาเหลงก็เพราะว่าเหมือนที่เคยเล่าให้ฟังนะครับครับอ่านี่นี่นี่อันนี้ก็เป็นทุเรียนนะครับเล็กๆนะครับแต่ไม่รู้พันธุ์อะไรนะครับอันนี้น่าจะ ไม่รู้ลุงหรือพ่อนะครับผมก็ไม่ค่อยรู้นะครับเขาเอาผลไม้แปลกๆมา ปลูกกันเรื่อยนะครับแต่นะครับที่มีปัญหาหนักนะครับที่ว่า มีเพื่อนเพื่อนนะครับให้ความช่วยเหลือมาก็คืออินทผลัมนะครับนี่ อินทผลัมนะครับบนเนื้อที่นะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับสิบห้าไร่ นะครับแต่ที่ว่าปลูกอินทผลัมเต็มเต็มเลยนะครับ คือนะครับ สิบสี่ไร่เต็มนะครับแต่นะครับห้าปีแล้วนะครับเนี่ยก็ยังไม่ไม่มีผลผลิตนะครับ อันนี้มันมีหลาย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  หลายรุ่นมันมีสามรุ่นนะครับรุ่นนี้ผมก็ไม่ทราบว่ากี่ปีนะครับ อาจจะอ่ามันมีรุ่นสี่ปีสามปีนะครับ อ่าแล้วก็ห้าปีนะครับอันนี้พามาชมก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับอ่าที่ที่ว่าเป็นห้าปีอะไรแล้วนะ มันก็ไม่มีดอกนะครับ ก็ เอ่อได้เดี๋ยวก็ต้องแชร์ไปที่กลุ่มเหมือนเหมือนกันนะครับที่กลุ่มอินทผลัมนะครับ มีเพื่อนๆให้ข้อมูลมาเยอะมากนะครับ ว่าจะต้องทำอย่างไรนะครับเนี่ยสวนแปลงนี้เป็น พันธุ์เพาะเนื้อเยื่อนะครับแล้วก็บริษัทนะครับ เขาก็มาซื้อคืนนะครับ ซื้อต้นคืนนะครับเนี่ยเขาเอาไปนะครับรับรองได้ว่าแค่ปีเดียวนะครับเขาก็ได้ปลูกนะครับเขามาซื้อต้นคืนเลยนะครับแต่ อ่าเราก็ลงทุนไปเยอะแล้วนะครับอ่า ปุ๋ยเอยอะไรเอยนะครับค่าดูแล อะไรอย่างนี้นะครับแต่ทำไงได้นะครับ อ่าคือคนเราชอบนะครับอ่าคิดว่าลองทดลองดูนะครับมันก็ต้องเสี่ยงธรรมดานะครับ อ่าเสี่ยงกับการที่จะ ไม่ได้รับผลใช่เพราะที่นี่เขาปลูกปาล์ม อ่าปลูกยางพารานะครับแต่เรา ชอบทดลองนะครับเอาอะไรต่อมีอะไรนะครับที่ได้ผลนะครับก็นี่นี่นี่ ที่ว่าได้ผลจริงๆก็นะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับก็คือนะครับเนี่ย อ่าผมจะให้ดูนะครับอะโวคาโดนะครับอะโวคาโดก็มีหลากหลายสายพันธุ์หลากหลายประเทศ นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ อ่าส่งไปอันนี้ก็เป็นอะโวคาโดนะครับ มีของหลายประเทศนะครับที่แบบเป็นหนังคางคกอะไรก็มีนะครับ ทางด้านอ่าหน้าหน้า หน้าที่พักนนนะครับเนี่ย และและและก็ด้านด้านนี้ก็ก็เต็มไปด้วยอะโวคาโดนะครับเนี่ย ท่านคิดดูนะครับนี่เป็นต้นลูกๆมันนะครับเนี่ย ขนาดลูกๆยังสูงระดับนี้นะครับแต่ อ่าต้นแม่มันจริงๆนะครับต้นแรกนะครับเนี่ยดูต้นนี้ก็ต้นไม่ใช่เล็กนะครับ เคยอ่าเคยเอามานะครับตั้งแต่สมัยผมเด็กๆนะครับอายุนะครับก็ เป็น สามสี่สิบ ปีนะครับคนที่เขามีสวนอะโวคาโดนะครับ อ่าที่เชียงใหม่นะครับที่นครราชสีมานะครับ อืมพอเขามาเยี่ยมชมนะครับเขามีเป็นร้อยไร่นะครับ แต่ที่ที่ที่บ้านผมนะครับที่ขนอมนะครับ ก็มีแค่สี่ห้าต้นนะครับ นะครับแล้วก็มี ไม่ใช่มีที่นี้ที่เดียวนะครับมี มีสวนนี้ห้าต้นสวนนู้นห้าต้นอะไรประมาณนี้นะครับเขามาเห็นต้นแรกเขาบอกโอ้ยนี่แหละ น่าจะเป็นนะครับ อะโวคาโดต้นแรกของประเทศก็ไม่แน่นะ <laughs> คือคือผมไม่รู้นะครับ เขามาหลังจากที่เขามาเยี่ยมชมนะครับเขาก็บอกอย่างนั้นนะครับเนี่ย อันนี้ก็ เป็นอินทผลัมอีกรุ่นหนึ่งคิดดูนะครับ ที่อื่นนะครับเขาปลูก ปีแปดเดือนเขาก็ได้รับผลผลิตแล้ว แต่นะครับอ่าที่ขนอมเนี่ย อ่าห้าปีแล้วถามว่าปุ๋ยอะไรสมบูรณ์สมบูรณ์นะครับมีคนงานอยู่ตลอดนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะครับเนี่ยเห็นไหมบ้านพักคนงานก็สบายนะครับเนี่ยเนี่ยด้านหลังผมนี่เป็นบ้านพักคนงานนะครับเนี่ย เออ คนงานก็ไม่เคยขาดนะครับ อ่าเนี่ยดูนะผมจะหมุนให้ดู บริเวณรอบๆนะนี่นี่ก็ลูกของคนงานว่าไงครับมานี่เร็ว เออ นะครับนี่นี่อ่า เนื้อที่ไม่ใช่น้อยนะครับ อ่านี่ก็แทบจะว่ากลางสวนได้เลยนะครับ ไปฝั่งนู้นเท่าตัวฝั่งนี้เท่าตัวนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกแปลงหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นแปลงอินทผลัมล้วนๆเดี๋ยวผมให้ดูทิศทางหน่อยนะครับเนี่ยผมอาเหลงหรือโคตรเหลิมนะครับคนเดิมคงจำกันได้นะครับ ครับวันนี้ก็ พอดีหลวงลุงนะครับท่านมาจากกรุงเทพนะครับอ่าท่านก็ บวชมาตั้งแต่ผมยังไม่เกิดนะครับอืม เป็นพี่ของคุณแม่นะครับ อ่านะครับนี่ศาลาในสวนนะครับหลวงลุงมักจะมาจำวัดบ่อย <laughs> นะครับท่านเองก็ อ่า <coughs> ชอบนะครับอ่าที่จะอยู่สวนนะครับแต่ท่านเป็น อ่าพระนะครับ ก็ ท่านก็เหมือนกับผู้นำครอบครัวนะครับ อ่านี่นี่นี่ก็เป็นที่พักนะครับ อ่า ผลงานไม่เคยขาดเลยนะครับที่นี่นะครับ ก็อยู่ร่มเย็นสบายนะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่นะครับ อ่าส่วนมากผมชอบไปอยู่ที่ที่ว่านะครับเป็นสวน อ่าปาล์มปล่อยงัวอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ที่ไว้จอดรถนะครับอ่าพอว่า อ่าฝนตกอะไรมันก็อ่าจะได้ รถปลอดภัยหน่อยเผื่อมีใครมาพักมาอะไรใช่ไหมครับก็ ญาติญาตินะครับพี่ๆน้องๆนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นอ่า เขาเรียกอะไรแล้วอันนี้ผมก็ แก้วมังกรนะนึกออกแล้วแก้วมังกรครับเขาเรียกแก้วมังกรนะครับ อ่าแล้วผมจะให้ดูนะครับนี่ข้างหลังผมแดดมันส่องจ้าไม่ทราบจะเห็นชัดไหมนะครับอันนี้ก็นะครับ ผมก็ไม่รู้หรอกครับน้องสาวบ้างอะไรบ้างเอากันมานะครับ จาก ที่ไหนๆก็ไม่รู้นะครับผมก็ไม่ค่อยรู้หรอกนะครับแต่ที่ผมมาเห็นเขาก็เปลี่ยนแปลงปลูกกันเรื่อยๆนะครับ โอ้ยมันมันโดนแดดนะครับนี่ผมไม่รู้เลยว่ากล้องส่องไปทางหน้าหรือทางหลังผมนะครับเนี่ย อ่าขอนั่งดูหน่อยอ๋อส่องไปด้านหน้าแล้วถูกต้องครับ ครับนี่เห็นไหมครับเนี่ย อ่าอินทผลัมนะครับ ผมเคยมาไลฟ์นะครับ เขาแนะนำให้ขายต้น <laughs> นะครับเพราะว่า อินทผลัมเราปลูกเอาผลนะครับและนี่เป็นพันธุ์เพาะเนื้อเยื่อเชื่อไหมครับว่าต้นมองแทบไม่เห็นเลยนะครับมันเล็กมากนะครับตอนที่ซื้อมานะครับอ่าเขาเรียกว่าเป็นเนื้อเยื่อนะครับและเอามาเพาะเลี้ยง ต้นหนึ่งมองไม่รู้เลยว่าเป็นอะไรนะครับเหมือนกับว่า อ่าเหมือนกับเอาลูกไก่ไม่ทันรู้ตัวผู้ตัวเมียอะไรประมาณนี้นะครับแต่เขาเพาะเนื้อเยื่อเป็นทางวิชาการนะครับ อ่าเขาจะรู้นะครับว่าเป็นเซลล์ไหนเซลล์ไหนอะไรอย่างเนี้ยเนี่ยดูสิครับสวยงามมากต้นสมบูรณ์นะครับการดูแลเอาใจใส่ดี <coughs> อ่านะครับเนี่ยดูนะครับอ่า เขาบอกว่านี่ถ้าขุดนะครับอ่า ไปทางอีสานนะครับ ปีเดียวก็เป็นดอกเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับต้นนี้ก็น่าจะเป็นชุดที่ว่าห้าปี นะครับเพราะว่าต้นมันใหญ่นะครับแถบนี้ต้นใหญ่มาก เห็นไหมครับเนี่ยการดูแลเอาใจใส่ก็สมบูรณ์ ใช้คนงานตลอดเลยนะครับ <coughs> เดี๋ยวก็คงจะต้องไล่อ่า ให้กลุ่มอินทผลัมดูด้วยนะครับ เห็นไหมครับสวยงามมากนะครับ แต่พอดีนะครับเราไม่ได้ทำเป็นสวนสาธารณะนะครับ <laughs> เราปลูกเพื่อเอาผลนะครับ ในเมื่อเป็นอย่างนี้นะครับมันก็จำเป็นนะครับ แต่ก็ไม่แน่นะครับถ้ามีคนซื้อต้นราคาดีต้นสมบูรณ์ไปปลูกได้ผล ต่อไปอาจจะกลายเป็นสวนเพาะต้นกล้าให้เอาไปปลูกแล้วก็เป็นเลยก็ไม่แน่นะครับเพราะทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันเกิดขึ้นได้ทั้งนั้นนะครับ <laughs> เกี่ยวกับ สิ่งต่างๆนะครับคิดดูนะครับสิ่งต่างๆที่มันเปลี่ยนแปลงเหมือนกุ้งกุลาดำนะครับใครจะนึกว่ากุ้งเขาเลี้ยงกันนะครับเมื่อก่อนนะครับไม่มีใครเขาเลี้ยงกันเขาออกประมงแต่เดี๋ยวนี้ การเลี้ยงกุ้งมันก็ธรรมดานะครับแต่ทำอะไรเป็นเจ้าแรกก็เรื่องธรรมดานะครับอืมทำในสิ่งที่คนอื่นไม่ทำนะครับเพื่อนก็มองแปลกๆอะไรประมาณนี้นะครับแต่นี่ก็โอเคนะครับยอมขาดทุนนะครับเพราะตั้งใจแล้วนะครับว่า น่าจะไม่ได้ผลนะครับครับอ่าก็ อ่าถ้าท่านใดนะครับพอที่จะมีความรู้นะครับเรื่อง อินทผลัมนะครับก็ช่วยแนะนำโค้ชเหลิมหน่อยนะครับโค้ชเหลิมเองนะครับ ก็อ่า ถ้าว่าตอนแรกเริ่มนะครับถ้าว่าคิดรู้นะครับว่าที่บ้านจะปลูกก็คง จะไม่ให้ปลูกเราต้องศึกษาก่อนนะครับว่าเรา ไม่ว่าจะทำอะไรนะครับสถานที่ทำเลเหมาะสมหรือไม่อะไรประมาณนี้นะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับวันนี้ไม่ได้ทักทายชื่อใครเลยนะครับที่มองเห็นนะครับอ่า เพราะว่า อ่ามัน มันแสงจ้านะครับผมอ่านหน้าจอไม่ไม่เห็นนะครับ อ่าต้องขออภัยด้วยนะครับโอเคนะครับอ่าใครกี่คนเอ่ย ก็เพื่อนๆนะครับอ่าบนโลกออนไลน์นะครับ อ่าครับผมขอบคุณมากเลยนะครับที่มา อ่าทักทายมาเยี่ยมชมกันนะครับครับ เนี่ยก็กลายเป็นสวนพักผ่อนหย่อนใจนะครับธรรมชาติมันให้อะไรที่ดี กับเราเราต้องมองในด้านดีเสมอนะครับ ปลูกแล้วไม่ได้ผลก็ไม่เป็นไรนะครับมันก็สวยสดงดงามให้ความเจริญหูเจริญตาที่สำคัญนะครับคือว่าเราก็ได้รู้ไปจริงไหมครับ หลังจากนี้ ถ้าใครจะปลูกนะครับเราก็ประชาสัมพันธ์ว่าปลูกไม่ได้นะอะไรประมาณนี้แต่ ผมก็บอกแล้วนะครับว่าถ้าใครสามารถนะครับที่มีความรู้นะครับอืม และก็คิดว่ามาทำให้เป็นลูกได้ผมว่าน่าจะมาจับเข่าคุยกันนะครับ ผมเชื่อนะครับว่านะครับ ขนาด อินทผลัมนะครับปกติแล้วมันไม่ใช่เป็นไม้บ้านเรานะครับมันจะเป็นไม้ทาง ตะวันออกกลางแต่ยังสามารถมาปลูกได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ อืมมันก็น่าจะเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ที่จะทำให้มีลูกนะครับ ผมคิดว่าและท่านคิดว่าไงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าท่านใดนะครับอืมมีความสามารถติดต่อมาเลยนะครับที่ เฟซบุ๊กของอาเหลงนะครับ อืม ครับเดี๋ยวนะครับขอประทานโทษนะครับพอดีมีสายเข้า แป๊บหนึ่งนะครับ ครับสวัสดีครับคุณสิงห์ครับ ฮัลโหล
สวัสดีครับสวัสดีครับอาเหลง
อ่าครับอาเหลงกำลังไลฟ์สดอ่าให้เพื่อนๆนะครับมาดูอ่าสวนอินทผลัมนะครับ แล้วก็อ่า อ่าเนี่ยเนี่ยอันข้างหลังนี่จะบอกว่านี่คือมังคุดนะครับพอดีอ่าคุณสิงห์โทรมาอยู่ที่ไหนคุณตอนนี้วันนี้อยู่ไหนครับ
อ๋อผมทำงานที่สนามกอล์ฟครับผม
อ๋ออยู่ที่สนามกอล์ฟโอเค วันนี้ทำงานนะ นึกว่าเดินห้างถ้าคุณเดินห้างผมเดินกลาง กลางสายลมแต่ว่านะครับเย็นนะครับลมโอ้ยลมเย็นนะครับ เพราะว่าสวนนะครับคุณลองเปิด เฟซบุ๊ก อาเหลงดูสิครับเนี่ย เนี่ยตอนนี้ผมก็กำลังไลฟ์อยู่นะครับเนี่ยนี่เพื่อนนะครับเนี่ยชื่อว่าคุณสิงห์นะครับอยู่ที่ สมุทรปราการนะครับเออมองไม่เห็น อ่าเขามองอ่าใน เฟซบุ๊ก เพื่อนๆไม่เห็น ชื่อ สิงห์ผู้มั่งคั่ง นะครับท่านทำสนามกอล์ฟอยู่นะครับท่านท่านชอบกีฬาตีกอล์ฟนะครับผมก็ชอบแต่ผมชอบกีฬาตีไก่นะครับ แต่ศิลปะมวยไทยคือไก่เดือยภาคใต้เขาชนไก่เดือยไม่นะครับผมชอบเป็นกีฬานะครับถ้าเอาเดือยออกก็ไม่เป็นไรนะครับพอดูได้ นะครับ โอเค ครับผมครับถ้าอย่างนั้นนะครับโค้ชสิงห์ผมก็ อ่า ขอวางสายเพื่อนก่อนนะแล้วเดี๋ยวผมขอไลฟ์สดอ่าเดินกลับไปที่ บ้านพักโอเคนะ คุณสิงห์ครับเพื่อนๆครับ อืม ก็นะครับถ้าใครมีมีใครมีข้อมูลดีๆนะครับมีความสามารถนะครับก็คิดว่าร่วมด้วยช่วยกันนะครับเนี่ย ร่วมด้วยช่วยกันนะครับให้ให้ อ่าให้โชว์ศักยภาพเต็มที่เลยนะครับมาทำให้สวนผมแปลงนี้นะครับอินทผลัมนะครับสิบสี่ไร่เต็มนะครับให้มีดอกออกผล สักอ่าสัก อ่าทีนะครับ <laughs> ถ้ามันออกแล้วมันก็คงไม่ออกปีเดียวนะครับมันก็คงจะออกหลายๆปีนะครับครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่สวนเพียงแค่นี้นะครับ ขอให้นะครับเพื่อนๆบน เฟซบุ๊ก นะครับทุกคนนะครับ มีความสุขนะครับสนุกกับการดำเนินชีวิตนะครับเพราะว่าชีวิตของคนเรานะครับเราเกิดมาไม่ถึงร้อยปีนะครับ เราทำอะไรนะครับก็นะครับ ให้ มีความสุขนะครับ บางครั้งนะครับเงินนะครับ มีเงินมากนะครับถ้าเรายังไม่ได้รับความสุขจากเงินจำนวนมากนั้นอาจจะถือว่า เป็นความสุขได้ยังไงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ขอให้มีความสุขนะครับสนุกสนาน กับการดำเนินชีวิตนะครับ การที่ชีวิตมีความสุขนั่นแหละ คือประสบความสำเร็จครับผมครับขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ